เวียนหัว อ่ะคุยเรื่องอะไรกันอีก วันที่สิบเอ็ดนี้อะไรนะ สำนักงานพุทธศาสนา ให้สวดมนต์ไล่โควิดเพื่อเป็นสิริมงอะไรสิริมงคลเพื่อเป็นกำลังใจ <coughs> ใช่ไหม คนไทยทั้งประเทศ สวดมนต์ทุกวัดวันที่สิบเอ็ดเพื่อไล่โควิดกัน อันนี้เอาเอาฮาหรือเอาจริงฮะ ต้องบอกก่อนนะว่าสำนักพุทธศาสนาเนี่ย ผู้อำนวยการไม่ใช่พระนะฮะเป็นคน เป็นคนเป็นองค์กรพิเศษขึ้นตรงกับใครรู้ไหม อ่ะทุกคนไปพิมพ์ให้การบ้านข้อที่สอง สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทุกคนไปพิมพ์เลิกจากไลฟ์แล้วไปพิมพ์ ว่าใครเป็นผู้อำนวยการ เขาทำอะไร เป็นคน ตั้งขึ้นมาทำไม หน่วยงานนี้ขึ้นตรงกับใครอ่ะให้ทายสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ขึ้นตรงกับใคร อ่ะพิมพ์ ตายไปเอาไปได้แค่บุญและบาป พวกเขาไม่คิดหรอกครับ สำนักงานพุทธศาสนาขึ้นกับ ขึ้นกับท่านนายกรัฐมนตรี โดยตรง ตอนนี้มีโครงการให้สวดมนต์ มีคำสั่งให้ทุกวัดช่วยกันสวด นะเข้าไปดูในรายละเอียดกันได้นะครับจะสวดกันวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เพื่อไล่โควิดนะคุณหมวย <coughs> เพื่อไล่โควิดสร้างขวัญและกำลังใจ ผมไม่ได้แอนตี้เรื่องศาสนาแต่ผมแอนตี้เรื่องวัตถุประสงค์ ถามจริงๆถ้าสวดมนต์แล้วมันไล่ได้ก็ไม่ต้องเอาวัคซีนเข้ามาแล้วล่ะ ถ้าสวดมนต์แล้วทำให้กำลังใจดีขึ้นได้ ก็คอร์รัปชันต่อไป พอคอร์รัปชันแล้วเดี๋ยวก็มาสวดมนต์กำลังใจก็ดีขึ้น ผมไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมจะสอนให้คนไทยไม่ได้อยู่กับเหตุและผลนะ เหตุและผล <coughs> เหตุมันคืออะไรผลมันถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่อยู่กับเหตุและผลนะไปอยู่กับอะไรอ่ะเรื่องที่มันพิสูจน์ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่ถามว่า มันไล่โควิดได้เหรอครับ สวดมนต์แล้วมันไล่โควิดได้ไหม ใครคิดว่าสวดมนต์แล้วไล่โควิดได้ใครคิดว่าสวดใครคิดว่าสวดมนต์แล้วไล่โควิดไม่ได้ไม่ได้กดหนึ่งได้กดสองอ่ะพิมพ์มา เหนื่อย อย่าหาทำนะอืม สวดมนต์คุณไปพิมพ์ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีหนังสือด่วน แจ้งทุกจังหวัดและทุกวัดวันที่สิบเอ็ดนี้จะสวดมนต์ไล่โควิดและเป็นขวัญกำลังใจ <coughs> กับประชาชน เพื่อ คำถามถามโง่ๆเลย แล้วคนอิสลามล่ะฮะ แล้วคนคาทอลิกล่ะครับ มีจำนวนไม่น้อยงั้นเขาก็แย่สิโควิดก็ไปอยู่กับเขาหมดสิครับก็คนพุทธสวดปั๊บปุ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 ๊บ โควิดไปหมดเลย ไปหมดเลย แล้วมันจะไปไหนอะฮะโอ้ยคนคริสต์ไม่ได้สวดคนมุสลิมไม่ได้สวดมันจะไปไหนอะ เรียกไง ผมก็ไม่เข้าใจตรรกะคืออะไร คือ ประเทศไทยถึงไม่ไปไหนไงเพราะเจ้าพิธีการที่มันแบบขอโทษนะไร้สาระ เออสำนักงานพระพุทธศาสนาขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีถูกต้องเอาปรบมือมีคนตอบถูก ผมจึงไม่แปลกใจที่มีกิจกรรมนี้ขึ้นมา ไม่แปลกใจ อะไรที่แบบแปลกๆอย่าหาทำชอบทำนัก สวดมนต์ไล่โควิดเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ สิ่งเดียวที่ไล่โควิดได้คือวัคซีน นะ สำนักงานพระพุทธศาสนา ขวัญและกำลังใจสร้างได้ ผู้นำจะต้องเป็นคนดีใสสะอาดมีเหตุผลฉลาดทำงานเก่ง ซื่อสัตย์ยุติธรรม นั่นแหละคือขวัญและกำลังใจ แต่ถ้ายังพยายามจะซื้ออาวุธ อะไรก็ไม่บอกสักสิ่งหนึ่งไอ้นุ่นก็จะเอาไอ้นี่ก็จะเอาไอ้วัคซีนก็ยังไม่มาราคาก็แพงคุณภาพก็ต่ำ อะไรก็ไม่รู้ ทะเลาะกับพิมพ์ริพายขุดบ่อบาดาลก็แพง ทำไฟฟ้าก็แพงกลัวใครจะรู้ว่าแพงเพราะอะไรผูกขาดการค้าแบบเนี้ยไม่ต้องสวดมนต์หรอกครับ ประเทศคนไทยไม่มีทางที่จะมีขวัญและกำลังใจ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยถูกจับอีกแล้ว ที่คนทำอะไรเยอะแยะมากมายค้ายาไม่ถูกจับไม่ว่าไม่ผิด ดูก็รู้ ขวัญและกำลังใจคนไทยจะดีได้ไง เจ้าของคริสตัลคลับยังไม่รู้เลยว่า หน้าตาเป็นยังไงจับมาให้ดูหน่อยสิ ลงโทษด้วย ทายาทเครื่องดื่มชูกำลัง ไม่ใช่เรื่องของทายาทคนเดียว เรื่องของทีมกฎหมายตำรวจ และก็อัยการทั้งหมดที่ร่วมกันเปลี่ยนแปลงเอกสาร และถอนหมายป่านนี้รัฐบาลยังไม่ทำอะไรสักคนหนึ่ง มีทั้งหมดแปดคน อย่าคิดว่าไม่รู้ เป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย ถูกไหม เราตั้งคณะกรรมการมาทำงานเรื่องนี้ คุณวิชามหาคุณเป็นหัวหน้า ทำเสร็จแฟ้มบลุ่มทุ่ม เอาไปไว้ไหนอะเอาไปนอนเหรอ นอนหนุนเหรอ ไม่เห็นทำอะไรเลย ไม่เห็นพูดอะไรเลย ไม่เห็นลงโทษอะไรเลย ไม่เห็นเรียกมาสอบเลย นี่ไง ขวัญและกำลังใจมันไม่มีทางมีหรอก <coughs> ไปสวดชินบัญชรถอยหลังถอยหน้าถอยหน้าถอยหลัง ถอยหลังขึ้นหน้าขึ้นหน้าถอยหน้าถอยหลังก็ไม่มีประโยชน์ จะสวดบทไหนก็ไม่มีประโยชน์ ไม่มี ยุคนี้แล้วนะยุค ห้าจี เหตุและผล ทำไมคนถึงไม่มีขวัญและกำลังใจ เพราะเหตุคือคุณไม่มีความยุติธรรม คุณส่อเขาได้ว่าทุจริต คุณทำในสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดความสุขกับประชาชน มันก็เสียขวัญอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสวดมนต์หรอก อย่าหาทำ เรื่องพระมหาสมปองนี่ ไม่ค่อยอยากออกความเห็น แต่ถามว่าเกี่ยวกับการเมืองเลยถูกตำหนิ เรื่องพรีเซนเตอร์ผมไม่รู้ เรื่องโฆษณาสินค้าผมไม่ทราบ ผมไม่ทราบในข้อเท็จจริง ต้องไปถามในลงลึกว่า <coughs> ได้ค่าตัวไหม พูดตรงๆ ถ้ารับจ้างแล้วได้ค่าตัวมามาโฆษณาสินค้าก็ไม่ค่อยเหมาะสม แต่ถ้าเกิดพูดเพื่อช่วยเหลือคน ช่วยกันประชาสัมพันธ์ รู้จักกัน เป็นเพื่อนกัน อยากช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีน้ำใจ ช่วยเหลือกันเรื่องอื่น หรือจะช่วยเพราะอยากให้เขาขายดี แต่ไม่มีค่าตัว อันนี้ก็ไม่ไม่น่าจะเป็นอะไร ไม่น่าจะเป็นอะไร <coughs> นะ อันนี้ อันนี้เราต้องเว้นไว้ แต่เรื่องของพระที่ไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ก็เลยดูไม่ดี อันเนี้ยผมค้าน นะฮะ แต่ก่อนก็มีพระคนหนึ่งเนี่ย เออ เรียกเป็นคนแล้วกันเพราะสึกแล้ว วุ่นวายการเมือง เป็นพระนำม็อบ เป็นพระป๊อปคอร์น เป็นพระปิดถนน เป็นพระตั้งการ์ด เป็นพระตั้งม็อบ เป็นพระมาราธอน เป็นสองสามเดือนอีลุงตุงนาง ทุกคนจำจำได้ไหมฮะ ทุกคนจำได้ไหมพระชื่ออะไรนะจำไหม ตอนนั้นมีคนร้องเยอะแยะ ไม่เห็นไม่เห็นสำนักไหนจะใส่ใจเลย ทุกคนบอกไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ อันนั้นล่ะโคตรผิดปกติเลย อันนี้เขาแค่หยอก ออกความเห็นผ่านการเขียนการพิมพ์ หรือการแซวการพูด มันจะอะไรกันนักกันหนา อืม มันจะอะไรกันนักกันหนา เขาไม่ได้ไปปิดถนน เขาไม่ได้ไปตั้งม็อบ เขาไม่ได้แบบ สะสมอาวุธ อ่าเขาไม่ได้ไฮปาร์ค เขาไม่ได้พูดไมโครโฟน เขาไม่ได้เดินไปสี่แยกท้าตีท้าต่อยคน เขาไม่ได้ไปปิดโรงแรม เขาไม่ได้ไปกรรโชกทรัพย์ชาวบ้านหน้าโรงแรม จะอะไรกันนะขนาดที่อันนั้นไม่ผิด อันเนี้ยเขาเรียกว่า หมดขวัญและกำลังใจ อันเนี้ยเขาเรียกหมดขวัญและกำลังใจเพราะมาตรฐาน ไม่ได้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะ แต่ถามว่าเราต้องทนไหมก็ทนสิครับ อืม พอคนไทยรุ่นใหม่ทนไม่ได้ ตั้งเฟซย้ายประเทศ ก็ดันไปด่าเขาอีกทำไมจะไปด่าเขาทำไมล่ะคุณอยากอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่เรื่องของเขา ทำไมเหรอ เกลียดเขาแล้ว ทำกับเขาอย่างสาสมแล้ว ยังจะให้เขาไม่ไปไหนอีกจะต้องให้นั่งอยู่ให้คุณเอาน้ำสาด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 บ้าเปล่า นะ คนเรานี่ก็แปลก ก็ในเมื่อเขาไม่มีความสุขที่จะอยู่ที่นี่ คุณเองก็ไม่เคยให้ความสุขกับเขาคุณเอาเปรียบเขา คุณไม่มีมาตรฐานเดียวกันในการให้เขาใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น คุณไม่มีความยุติธรรมในระดับเดียวกันที่ให้กับทุกๆคนเขาก็ต้องต้องออกจากบ้านไปพอเขาจะออกจากบ้านอู้ยปากดีกันเยอะจะแจกตั๋วขาเดียวอย่ากลับมาน่ะ มีบางคนบอกอยากให้ออกไปสักล้านคนประเทศจะได้เบาขึ้นเหรอ อู้ถ้าออกไปได้ก็เขาก็ไปกันหมดละคุณเขาอยากถามใจอ่ะเขาไม่ได้ประชดใครนะเขาอยากไปจริงๆเขาอยากไปกันจริงๆมีใครไม่รักตัวเอง คนที่ไม่รักตัวเองคือคนบ้า เขาอยากไปกันจริงๆคุณไม่ต้องไปท้าเขาหรอก เวลาเขาไปเขาไปเขาแอบไปกันเฉยๆ มีใครที่จะไม่รักความเจริญ อยู่ตรงนี้มันดักดานอยู่ตรงนี้ไม่มีความยุติธรรมอยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรที่เป็นกฎกำหนดกติกาที่จะเป็นความหวังเป็นอนาคตเขาก็ต้องไปที่อื่น พอเขาจะไปก็ด่าเขาอีก เหมือนก็อย่าอย่าไปนะอย่าไปเดี๋ยวกูไม่มีใครจะให้ด่าและให้แกล้งบ้าเหรอ มันเป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะให้คุณแกล้งอะไรกันนักกันหนา แค่นี้ก็พอแล้ว นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปไล่ส่งเขาไม่ต้องทำปากดี นะฮะ มีคนบางคน พรรคประชาธิปัตย์เก่าอะไรเนี่ยโอ้จะให้ตั๋วขาไปเป็นไงล่ะเจอของจริงเข้าไปเขาขอตั๋วเนี่ยเขาจะไป ทำเงื่อนไขเยอะให้เขาสิรวยนี่เก่ง สัญญาว่าจะให้นะถือว่าเป็นกฎหมายนะ ถ้าถ้าคุณไม่ให้นะ ถือว่าผิดคำสัญญานะ อะไรอย่าไปยุ่งเลยกับเขาคุณไม่ไปคุณก็อยู่เข้าใจเปล่า เออ ก็มีหลายคนเยอะแยะมากมายเขายังอยู่คนไปมานิดหน่อยเหอะจะไปไหนก็ให้เขาไปเหอะ เออเขาจะไปก็ไม่ให้เขาไปอีก แค่บอกอยากจะไปใช่ไหมเฮียพงก็วุ่นวายกับเขาอีกแล้ว อยากให้เด็กมันด่าเอาเปล่าๆนะ อืม คือคุณอย่าเอาบรรทัดฐานคุณน่ะคนไทยเนี่ยแปลกประหลาดโดยเฉพาะคนรุ่นเก่าบางคน และคนที่แบบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวตลก ชอบเอาบรรทัดฐานตัวเองอะไปตัดสินทุกคน มันตลกอะ อะไรนะ ลูกบิดเย็นใช่ไหมลูกบิดเย็นหิมะจับไม่มีที่ไหนดีในประเทศไทยทำไมไม่ใส่ถุงมือแล้วค่อยจับลูกบิดครับสมองมีไว้คิด แต่อันนั้นก็เรื่องของคุณแหละคุณคิดว่าอ่ะลูกบิดมันเย็นเพราะฉะนั้นประเทศไทยดีที่สุดในโลกก็เรื่องของคุณ ก็ดีมันก็ดีถูกปะล่ะมันเป็นสิทธิ์ของคุณคุณก็ชอบประเทศไทยก็ชอบไป เออคุณก็บอกไปแต่คุณไม่ต้องไปว่าคนที่เขาจะไป คุณเอาสิทธิ์อะไรอ่ะที่จะเอาคุณน่ะไปตัดสินคนอื่น ถ้าคนทุกคนต้องเหมือนกับคุณ ประเทศนี้ก็โลกนี้ก็เป็นโคลนนิ่งมีคุณคนเดียวอะแล้วก็ทุกคนก็เหมือนคุณหมดเลยเหรอ คุณอยากกินข้าวผัดฉันก็ต้องกินข้าวผัดฉันอยากนอนประเทศไทยฉันก็ต้องคุณอยู่ที่นี่ฉันก็ต้องอยู่กับคุณ อ่าคุณจะไปโกงชาวบ้านฉันก็ต้องไปโกงกับคุณ คุณจะซื้อถูกขายแพงฉันก็ต้องไปซื้อถูกขายแพงกับคุณ คุณจะบวกนู่นบวกนี่ฉันไม่ตั้งบวกกับคุณฉันถึงเป็นคนดีเหมือนคุณมันไม่ใช่ไง อยากทำก็ทำไปคนเดียวไปเถอะทำไป นะเพราะฉะนั้นนะผมว่าเรื่องแบบนี้ ถ้าเข้าใจคำว่าสิทธิและเสรีภาพจบ คุณก็มีสิทธิ์เลือกอยู่ไปไม่ได้ว่ากัน ไม่มีใครเขาว่าเลย ใครๆเขาก็อยากไปเมืองนอกทางนั้นแล้วคุณคิดดูให้ดีเถอะ ตะเกียกตะกายกันจะตายที่จะไปอยู่เมืองนอกกันเพราะว่าชีวิตมันดีกว่า บางคนไปโอ้โหได้งานการอย่างดีทำเป็นใหญ่เป็นโต ถูกไหม คุณดูสิ คุณรัตดาเงี้ย เป็นสวเป็นสสมาจากการเลือกตั้งหมดเลยทั้งสวและสสของสหรัฐอเมริกา เขาก็ไปไปเป็นใหญ่เป็นโยที่สหรัฐอเมริกาจะให้เขามาเป็นสสประเทศไทยพรรคพลังประชารัฐเหรอเขาก็ไม่เป็น ถูกไหมอุดมการณ์ไม่เหมือนกัน อุดมการณ์ไม่เหมือนกัน มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปคาดหวัง ว่าทุกคนจะต้องเหมือนคุณจับลูกบิดแล้วจะเย็นเหมือนคุณไม่ ผมไปไม่เห็นเย็นเลยผมจับที่ไหนผมก็สบายๆผมชอบผมชอบอากาศเย็น ผมชอบ ศูนย์องศาที่ชอบชอบออกไปชงกาแฟร้อนๆนะไปนั่งกินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บขนมชิ้นหนึ่งเนี่ยผมอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะเสียดายไม่ได้ไปนานแล้ว ผมบางทีไปอยู่ทีหนึ่งยี่สิบวันก็ความสุขผมอะทำไมผมจะไปไม่ได้ ผมก็ใช้เงินผมเองผมไม่ได้เอาเงินของชาวบ้านไปใช้แล้วกัน ผมหากินมาผมก็มีเงินส่วนตัวผมก็ไปใช้ผมก็ไปอยู่บ้านผมก็ไปกินกาแฟผมก็ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อ หมูไก่ผักมาทำสลัดทำบาร์บีคิวกินโอ้ยนอกชานเย็นเจี๊ยบเลยเดี๋ยวจะไปเนี่ยอยากไปมากเลยไม่ได้ไปนานแล้วเดี๋ยวรอฉีดวัคซีนก่อน มีความสุขเดินออกไปไปอยู่เซอร์แมทเดินออกไปโอ้โหถนนมีหิมะเดินไปดูโบสถ์เดินไปดูสะพานดูภูเขาขึ้นกระเช้าไปบนยอดเขาไปเล่นหิมะโอ้ยไปถึงยอดเขากินกาแฟร้อนๆโอ้ยมีความสุข โอ้โห มันคือที่สุดไงนี่คือชีวิตผมอะ เออถ้าพูดภาษาชาวบ้านคืออย่าเสือกเข้าใจป่ะ เออ ไม่ต้องเสือกเรื่องของคนอื่นมากดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันก็เขาชอบแบบนี้อ่ะ เขาชอบแบบนี้เออเข้าใจเป้า คนเราชอบไม่เหมือนกันคุณจะให้ บ้าหรือเปล่าจะให้เป็นคุณ อย่าใจแคบไม่ใช่ใจแคบหรอกอย่าเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ยเป็นต้นผมก็ไป ไปทุกปีอะครับเสียดายไม่ได้ไปมาปีแล้วปีกว่าแล้วด้วย ผมไปไปดู record ได้ อ่าบ้านที่ผมอยู่อยู่ที่เซอร์แมท อ่า อยู่สวิตเซอร์แลนด์บ้านเป็นหลังๆอุ้ยน่ารักมากถ้าใครตามไลฟ์ผมอะเมื่อสองปีที่แล้วก็ยังเห็นอยู่ผมอยู่ทำกับข้าวด้วย cooking เองทำเองล้างห้องน้ำเองโอ้ยมีความสุขจะตาย แต่ล้างนิดหน่อยนะล้างเยอะๆล้างไม่เป็น มีความสุขจะตาย เวลานอนพระอาทิตย์กว่าจะตกดินโอ้ยสี่ห้าทุ่มแสงสว่างมองแล้วเห็นภูเขาเห็นหิมะบนยอดเขาเต็มเลย หน้าต่างชิดกับเตียงเลยมองไปโอ้หิมะสวยมากยุงสักตัวก็ไม่มี ไม่มีอะไรที่เป็น pollution เลยอะ รัฐบาลก็ดีดีไม่พูดจาอะไรที่มันหนวกหู ความยุติธรรมก็ดีดี คนจนก็ไม่มี ทุกอย่างแบบ standard บ้านที่อยู่ เหล็กดัดสักเส้นหนึ่งก็ไม่มี กระจกใสๆ โจรสักคนหนึ่งก็ไม่หาไม่เจอ ฆ่าข่มขืนก็ไม่มี กระชากสร้อยก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีอะไรเลย ที่ทำให้เรารู้สึกกลัว มันจึงไม่ต้องไปสวดมนต์ไล่ สร้างขวัญและกำลังใจเข้าใจป่ะเข้าใจที่พูดไหม คนเราขวัญและกำลังใจที่ดีคือความยุติธรรมความปลอดภัยความเสมอภาคการมีสิทธิของตัวเอง ถ้าคุณให้ได้นั่นแหละโคตรขวัญและกำลังใจ แต่ถ้าคุณให้ไม่ได้ทุกวันนี้เปิดมาตีหัวหมาด่าพ่อเจ๊ก ฆ่าข่มขืนแทงยิงปล้นฆ่าฉุดข่มขืนขโมย ปล้น นี่พูดถึงคนทั่วไปนะ มีวันไหนไม่มีมั้งครับผมถามมีวันไหนไม่มีบ้าง Thailand Only ครับ Thailand Only ที่มีทุกวัน แสดงถึงอะไรรู้ไหมกระทรวงมหาดไทย ประสิทธิภาพด้อยที่สุด เมืองนอกเขาไม่ค่อยมีนะครับ กล้าพูดได้เลยรอบบ้านเราแทบจะไม่มีครับไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับที่ไกลๆไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับสวิตที่ผมชอบ มาเลเซีย ยาเสพติดสักแก้มกำเดียวแขวนคอ รู้ว่าคุณหยิบยาเสพติดมา ก็แขวนคอแล้ว จำไว้นะไม่ต้องขนไปเยอะๆไปให้เขาจับกลับมายังสามารถที่จะเชิดหน้าชูตาได้เป็น ตำแหน่งตำแหน่งบ้าบอ อยากให้ไปส่งที่มาเลเซียจังเลยคนเนี้ย มาเลเซียกฎหมายยาเสพติดแค่ผงธุลีก็ฆ่าก็ โทษประหารชีวิต แต่สำหรับไทยแลนด์ ไม่เป็นไรครับ ไปจับได้ที่ต่างประเทศลงโทษที่ต่างประเทศไม่เป็นไรเราไม่ว่ากัน เหรอ แล้วเขาเอาไปจากประเทศไทยคุณไม่คิดบ้างเลยเหรอเขาหอบขึ้นเครื่องไปจากประเทศไทยมันคือยาเสพติด จากประเทศไทยที่เขาเอาไป มันคืออะไรฮะ มันคืออะไรฮะ ถ้าเป็นมาเลเซียโดน สิงคโปร์โดน โดนหมดอะ โดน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  เพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิของใครก็กรุณารักษาสิทธิ์รวมถึงเคารพสิทธิ์ พูดตามภาษาชาวบ้านไม่ต้องเสือก เขาอยากอยู่หรือเขาอยากไปเป็นเรื่องของเขา คุณห้ามให้ใครไม่ไปได้บ้างล่ะ คุณห้ามให้ใครต้องอยู่ได้บ้างล่ะ เขาอยู่ที่ใจเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขาพอเขาจะทำอะไรกันก็สะเอะออกมาออกความเห็นอ่ะเดี๋ยวจับตาดูเหมือนแบบแบ่งพรรคแบ่งพวกบ่อนทำลายไอ้แบ่งพรรคแบ่งพวกคุณต้องไปถามตัวพวกคุณเองที่คุณทำทุกวันนี้มันแบ่งพรรคแบ่งพวกไปนานแสนนานแล้ว เนี่ยเขาจะเอาตัวรอดเขาไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวกเราจะจะบ้าเหรอคำว่าแบ่งพรรคแบ่งพวกคือเขาต้องไปอยู่ที่เดียวกันนี่เขาจะต่างคนต่างไปเข้าใจไหม ไม่ใช่แห่กันไปอยู่อังกฤษเป็นล้านคนพร้อมกันแล้วไป แล้วไปสุมหัวด่าคุณไม่ใช่ต่างคนต่างไป นาทีนี้ไม่มีใครเขาสนใจคุณหรอกเขารู้หมดความหวังแล้วไม่สนใจแล้ว อืมเขาก็ปล่อยไปทุกคนเนี่ยตอนนี้ปลงก็คือปล่อยไปปล่อยไป อยากทำอะไรไปทำไปคุณรู้ไหมถึงขนาดมีคนน่ะ เออ นี่เขาสวดมนต์อะไรนะสวดมนต์ไล่โควิดสร้างกำลังใจมีคนเขาบอกเขาจะสวดมนต์แช่งคนที่แบบไม่ยุติธรรม คอร์รัปชันเอาเปรียบคนอื่นเขาจะสวดมนต์แช่งพร้อมกันนะผมได้ยินมาแว่วๆโอ้โหเขากำลังดูวันนะวันที่จะต้องสวด วันที่สั่นสะเทือนริกเตอร์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ถือว่าเป็นเป็นการกระทำที่แปลกนะคือคือทำอะไรไม่ได้แล้วไง อ่าคือเดี๋ยวเราเอ่อทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบเออ พูดก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่เคยได้รับในความยุติธรรมสวดมนต์แช่งแม่งเลยดีกว่า ใครที่อยุติธรรมใครที่คอร์รัปชันใครที่เอาเปรียบ ใครที่หน้าไหว้หลังหลอกขอให้มันตึ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยนะ จบ เซ็ง ป่ะสิบเอ็ดนี้อย่าลืมนะไปร่วมสวดมนต์ไล่โควิดกัน ไม่รู้ที่ไหนแต่เขาจัดหมดเลยทุกที่ จะไปเป็นพยาบาลแค่พยาบาลเขานิยมมากเลย คุณรู้ไหมว่าพยาบาลเนี่ยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีบางช่วงคุณลอง apply ไปสิที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าเป็นพยาบาล เขาจะให้สิทธิ์ในการให้สิทธิ์ให้ work permit เลยนะ green card อะไรอย่างนี้เลยนะผมจะบอกให้ในช่วงโควิดเนี่ย เป็นสิทธิ์ของคุณอ่ะ อันนี้เป็นสิทธิมนุษยชนนะ ผมไม่แนะนำให้ใครละเมิดนะอันนี้บอกไปก่อนถ้าคุณจะละเมิดเขาคุณต้องดูแลเขาได้เช่น คุณติ๋มคุณไม่ต้องไปหรอกมาเอาเงินที่ผมนี่เซ็นสัญญากันเลยเดือนหนึ่งคุณมาเอาได้หนึ่งแสนบาท เป็นค่าจ้างให้คุณอยู่ประเทศไทยเออเนี่ยโอเคแต่ถ้าปากพงาบพงาบอย่าไป ละเมิดสิทธิ์คนอื่น ถ้าคิดจะสวดมนต์แล้วมัน ถ้าคิดจะสวดมนต์แล้วมันทำให้ ให้เป็นไปได้อะนะเรามาร่วมกันสวดมนต์ ปราบคนเลวกันดีกว่าปราบพวกคนคอร์รัปชัน ปราบคนอยุติธรรม เออปราบคนที่แบบไม่เคารพกฎหมายก่อนดีกว่า ก่อนที่ไปสวดมนต์ไล่โควิด นะ